สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และชมรมหนังสั้นแห่งประเทศไทย
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน หวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
สวัสดีค่ะนักเรียนตอนเช้า
นี่คือความตั้งใจ
เป็นไงคะวันนี้เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ
ของ
ตอนคุณครูเข้ามาท่าทางพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ
โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้
นั่งลงค่ะ
เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้
สวัสดีจ้า
มา
ใจ
นักเรียนสวัสดีค่ะมา
และดวงดาวไม่ใช่
ใจจ้า
ดีมากนะลูกนะ ดีมากนะเอาอาหารให้คุณครูทุกวันนะคะ
กลับมาเอนกาย
อุ้ยกับข้าววันนี้อร่อยจังเลย
ซบลงหน้าอุ่นไอดิ
มีหลายอย่างนะ
กับข้าวเนี่ยมีแต่
น
รสเด็ดทั้งนั้นเลยแสดงว่าฝีมือแม่ครัวเรานี่สุดยอดเลยนะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
สู่ความเคยชิน ที่เราเคยหลงลืมไปนา
นั่นน่ะสิแม่ครัวคนนี้ทำอาหารอร่อยๆทุกวันเราสมควรจ้างแม่ครัวคนนี้ไว้นานๆเราจะได้ทานอาหารที่อร่อยๆแบบนี้ทุกวันค่ะ
ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ
คุณก
ก่อนไม่ไหวฉันกลืนไม่ลงจริงๆว่าไหม
ที่เป็นของสำคัญเป็นสิ่ง
อืม
อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ใน
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
พวกเธอรู้ไหม ที่วันนี้คุณครูเรียกเธอมาว่าเรื่องอะไร
จำจี้จำชัย
เพราะครูพบเห็นสิ่งที่เธอทำแล้ว
ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อย
และคุณครูหลายคนก็ทราบ พวกเธอทำดีมาตลอด
เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา
ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม
เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
แต่สิ่งที่ทำ ไม่ดีเลย และก็ค่อนข้างจะแย่มากๆ มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าดู ซึ่งในอนาคตข้างหน้า พวกเธอ อาจจะเป็นคนแบบนี้ เป็นคนโกหก เป็นคนทุจริต ในวันข้างหน้าได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ มันส่อแววตั้งแต่ตอนนี้แหละ ถึงแม้พวกเธอจะคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ครูและคุณครูหลายคน
ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป
ก็คิดว่า
ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ
มันไม่สมควรทำ มันเป็นการ
เอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม